Morning Breakfast with Amy ค่ะ มารับประทานอาหารเช้าร่วมกันและแบ่งปันพระพรด้วยกันนะคะ ทำไมคริสเตียนถึงต้องขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเป็นอีกคำพูดติดปากของชาวคริสต์ คริสเตียนชอบพูดคำว่าขอบพระคุณพระเจ้าตอนไหนบ้างนะ ตอนทานอาหารเราก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนตื่นนอนเราก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนได้รับความช่วยเหลือเราก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนมีสิ่งดีๆในชีวิตเราก็ขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีเลยค่ะ ถึงแม้มีเรื่องแย่ๆในชีวิต เราก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะเราเชื่อว่าเราจะได้เรียนรู้จากสิ่งแย่ๆที่อยู่ในชีวิต และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือให้เราผ่านพ้นเมื่อเราเจอกับเรื่องแย่ๆ การขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาเป็นเหมือนยาบำรุงจิตใจของเรา ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณพระเจ้าอย่างไร ให้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนได้รับความสุขไปด้วย ลองยกตัวอย่างในตอนที่คุณไปช่วยเหลือใครสักคน แล้วเขาไม่ขอบคุณเรา ถึงแม้เราไม่ได้ต้องการคำขอบคุณก็ตาม การขอบคุณทำให้ผู้ที่ได้รับคำขอบคุณมีกำลังใจในการช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไป ดังนั้นเราอย่าลืมขอบคุณคนที่คอยช่วยเหลือเราด้วยนะคะ การขอบคุณคนที่มีพระคุณต่อเรา หรือคนที่คอยช่วยเหลือเรา เป็นเรื่องปกติและเป็นสิ่งดีที่ทุกคนควรทำค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่นำพาเรามารู้จักกับเพื่อนที่ดีๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ดูแลลูกๆของเราผ่านคุณครู ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยรักษาโรคผ่านคุณหมอ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรัก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรอด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆอย่าง ดังข้อพระธรรม 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 จงขอบคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ พี่น้องคริสเตียนหลายคนมีประสบการณ์การขอบคุณพระเจ้าแน่นอนค่ะ เชื่อว่าหลายคนสามารถแชร์เรื่องขอบคุณพระเจ้าในคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่สอนข้าพระองค์ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และขอบคุณบทความดีๆจากเพจเดินกับพระเยซู ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณ ความรัก และพระพรที่ทำให้ข้าพระองค์มีวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ